เป็นแค่เด็กคนหนึ่งที่พยายามจะทำทุกอย่างไม่มีเฟกเลยชีวิตผมแม่งยังเลี้ยว เป็นแค่เศษไฟไม่มีปัญญาจะทำให้มันสว่างชีวิตลำบากไม่ได้แบมือขอเงินอย่างเดียว ไม่ว่าสิ่งเหล่านั้นตอกย้ำฉัน ไม่เคยมีกำลังใจไม่มีใครบอกคำนั้น ก็ดีแต่ตอกย้ำฉัน
โย อ๋อมันก็เริ่มจากคนที่บ้านนะชีวิตมันก็ต้องมีบ้างอะกูไม่เคยได้รับไอ้อุ่นไม่มีแม้คนที่อยู่ข้างๆอะชีวิตมันยากอะแล้วใครจะไปทราบอะทุกครั้งที่กูอธิบายทุกคนก็ยังมองว่าเป็นข้ออ้างอะมันซ้ำมันซากอะคงเป็นเพราะกูดื้อกูด้านอะประสบการณ์ที่กูได้เจ็บแล้วมันจะมีใครช่วยกูได้อะไอ้เหี้ยมันคงไม่ง่าย ชีวิตกูมีแต่พ่าย แม่บอกแล้วก็สอนเสมอทำอะไรอย่าให้ใครเขาว่าเราได้ไอ้สัสจำไว้นะเว้ย คนที่มึงควรจะพึ่งพามากที่สุดก็คือตัวมึงเอง ชีวิตมันเป็นของมึง มึงต้องกล้าออกมาเผชิญมันเว้ยไอ้สัตว์ อย่าไปคาดหวังว่าใครจะทำอะไรเพื่อมึงได้ตลอดไปเว้ยโยต้องสู้ชีวิตกันเองเพื่อให้เวลาแม่งหมดวัน ปัญหาต่างๆ นานาที่เอามา